สนับสนุนโดยบริษัท TOT จำกัดมหาชน การประปานครหลวง บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้ง4ท่านเป็นผู้ที่เข้ารอบค่ะ
TOT ขอมอบกล่อง TOT IPTV ร่วมเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไป
ตอนนี้เราเหลือผู้เข้าแข่งขันอยู่บนเวทีนี้5ท่านด้วยกันนะคะ หนึ่งในนี้ จะต้องกลับบ้าน และมี1ท่านที่จะเป็นผู้ชนะเลิศในสัปดาห์นี้ ซึ่งใครจะอยู่ใครจะไปเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการของเราค่ะ ขอเชิญน้องอาร์มนะคะฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการค่ะ เชิญพี่ฟอร์ดค่ะ
น้องอาร์มครับอยากทราบว่าเมื่อน้องอาร์มได้รับ ผ้าไหมมัดหมี่ชิ้นนี้แล้วเนี่ย น้องอาร์มรู้สึกยังไงและอะไรคือแรงบันดาลใจของชุดนี้ครับ
ตอนแรกที่ได้ผ้าผืนนี้นะครับผมก็มองลายผ้าแล้วก็เชิงผ้าก่อนผมมองลายผ้าแล้วมันเป็นเหมือนรังผึ้งผมก็เลยเอารังผึ้งเนี่ยมาเป็น inspire ในการตัดต่อลาย
ต้องขอบอกว่าเสื้อผ้าแบบนี้เป็นเสื้อผ้าที่ถ้าแขวนอยู่ขายเนี่ยจะขายออกเป็นอันดับแรกเลย นะเพราะมันเป็นเสื้อผ้าที่ สามารถใส่ได้ เกือบทุกรูปร่างแล้วก็รูปทรงเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีวันเชยนึกออกไหมฮะคือซื้อไปปั๊บเนี่ยใช้ได้ตลอดชีวิต
น้องอาร์มนี่เล่นทั้งสีแล้วก็ลายแล้วก็ใช้ประโยชน์จากตัวผ้าไหมเนี่ยได้ครบนะฮะเรียกว่าคุ้มกับการที่ซื้อผ้ามาสัก 4-5 เมตรมาทำชุดเดรสเนี่ยแล้วก็ใส่ออกงานแล้วก็วางจำหน่ายได้นะครับ
ขอเชิญคุณแมทค่ะ
ชุดนี้หมิวก็ชอบนะคะว่าเป็นอะไรที่ต้องใช้ไส้ไก่มาสานมามันดูเป็นเอเชียดูเป็นเหมือนเครื่องจักสานของไทยด้วยมาอยู่กับผ้าไทยหมิวก็ว่ามันก็เป็นดีไซน์อะไรที่มีรายละเอียดแล้วก็กระโปรงข้างหน้าก็ดูเหมือนชุดหนึ่งพอเขาหันหลังก็ดูเหมือนเป็นอีกชุดหนึ่งก็น่ารักดีชอบ
คิดยังไงคะถึง มีการสานด้านบนในลักษณะแบบนี้
Inspiration ของผมมาจากที่เราไปนครพนมที่อำเภอนาว่าครับแล้วผมก็ได้เห็น พวกกลุ่มทอผ้าครับเขาทอผ้ากันอยู่ผมก็เลยคิดไปถึงเส้นด้ายพุ่งด้ายยืนนะครับก็คือเหมือนผมอยากจะทอผ้าขึ้นมา
มันมีความดู elegant ขึ้นมาทันทีเนี่ยนะจากการที่มันมีหางปลาด้านหลังนะมันดูโก้ขึ้นมาเลยทันทีนะจากการที่มันก็เป็นการผสมผสานที่ลงตัว
มันมีความน่าตื่นเต้นอีกนิดนึงที่ว่าเขาใช้สีสะท้อนแสง มาใช้มันทำให้ผ้าไหมดูแล้ว ทันสมัยขึ้นมาทันทีเลย
ขอบคุณค่ะและทั้งสองท่านนี้คือผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ผมก็ตื่นเต้น ผมรู้สึกตรงนี้นี่เหมือนจะเป็นลมอะ ตื่นเต้นนะ โอ้ นึกว่าโดนออกแล้ว
และตอนนี้เราเหลือผู้เข้าแข่งขันบนเวที 3 ท่านด้วยกันนะคะ หนึ่งใน 3 ท่านนี้คือผู้ที่มีคะแนนน้อยที่สุด และแน่นอนอีกหนึ่งคนก็จะเป็นผู้ที่มีคะแนนมากที่สุด ก่อนอื่นเราคงจะต้องให้คณะกรรมการของเราคอมเมนต์ซะหน่อยนะคะ เริ่มที่คุณจิวนะคะ
จิวลองบอกแรงบันดาลใจสิคะที่ทำชุดนี้ออกมา
ผ้าผมมันมี2ลาย ลายเชิงก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ผ้าตัวก็จะเป็นลายรวงผึ้งครับ คือจิวก็คิดว่าควรจะใช้ประโยชน์ลายผ้าได้มากที่สุด เพราะว่าเราได้เห็นขั้นตอนการทำมาตั้งแต่ต้น ตอนที่ได้มีโอกาสไปบ้านนาว่านะครับ แล้วก็เพิ่ม ruffle ตรงข้างนี้เพื่อความเก๋มากขึ้นครับ ให้ดูมีความเป็นผู้หญิงแล้วก็มีความเปรี้ยวผสมมาด้วยนิดนึงครับ
อันนี้คือไม่ทราบเหมือนกันวันนี้ต้องเห็นชุดค็อกเทลทั้ง 9 ชุดเนี่ย สั้นหมดทุกชุดแต่ค็อกเทลไม่จำเป็นต้องสั้น
ค็อกเทลไม่จำเป็นต้องสั้นนะ
ต้องสั้นต้องสั้นขนาดนี้คือความสั้นนี่จริงๆแล้วมันทำให้ บางทีภาษาอังกฤษเขาจะ vulgar มันคือมันทำให้ มันดูแล้วมันไม่เรียบร้อยอ่ะ
แต่ชุดนี้หมิวชอบที่มีระบายข้างๆเรียกว่าระบายกันแล้วกันนะคะมันทำให้ชุดนี้ดูมีอะไรดูเพราะบางทีถ้าผ้าไทยแล้วสีเข้มแล้วไม่มีอะไรเลยก็ในส่วนตัวก็กลัวจะดูสูงอายุไปนิดหนึ่งเหมือนกันแต่ถ้าเลือกก็รู้สึกชุดนี้มีอะไรที่ตรงระบายเนี่ย
ท่านต่อไปนะคะ คุณนินะนะคะ
อยากให้น้องนี่นะพูดถึงชุดตัวเองก่อน
ค่ะชุดของหนูนะคะ ตอนที่หนูได้ผ้าแรกๆนะคะ ผ้ามันจะสีหวานหนูก็เลยนึกถึงขนม หนูก็เลยซื้อผ้าสีมิ้นท์มาตัดกับสีโอรสอ่อน ก็หนูก็เลยนึกถึงขนมไทยอะค่ะ เป็นขนมทองหยิบ แล้วก็ ขนม มะพร้าวแก้วค่ะ ที่เป็นเส้นแบนๆนะคะ
ชุดที่น้อง นีนะทำเนี่ยหนึ่งเรื่องคอ คนไทยพันเป็นมองโกลอยคอสั้นเนี่ยจะมีผู้หญิงสักกี่คนที่เอาชุดนี้นะน้องนีนะไปใช้ได้
แต่อีกอย่างหนึ่งน่าจะมีมุมมองแล้วก็การศึกษาหรือว่าการค้นคว้าหรือว่าการเห็นอะไรให้มากขึ้น ในทางสากล เพราะว่าคุณกำลังทำเสื้อผ้าในลักษณะของสากล ไม่ได้หมายถึงให้มองขนมฝรั่งนะแต่หมายถึงว่ามองดีไซน์หรือว่ามองสิ่งที่เป็นสถานที่หรือว่าภาพแกะสลักหรืออะไรที่มันเป็นในลักษณะของฝรั่งอย่างเงี้ยเพื่อเอามาเป็นแรงบันดาลใจเพื่อทำให้เสื้อผ้าเนี่ยมันดูไม่เชย
สำหรับมิวก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะคะคือโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนคอใส่อย่างนี้ไม่ค่อยได้คืออันนี้มันเป็นจำกัดเป็นบางคนเท่านั้นที่ใส่ได้จริงๆนะคอตั้งเนี่ย ก็จะลำบากหน่อยเป็นทางเลือกสำหรับตัวเองเนี่ยอาจจะลำบากที่ปิดคอไปหมด
อีกท่านหนึ่งนะคะน้องแบมบูนะคะ
น้องไปที่บ้านนาว่ามานี่น้องได้รับอะไรมาจากตรงนั้นบ้างครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ เดินเดินไปแล้วก็เจอคนแก่ครับ แบบนุ่งผ้าถุงธรรมดาพื้นบ้านเลยแล้วก็ พาดผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่น้องแมงมุมเห็นใช่ไหมครับว่า กว่าจะได้ผ้าไหมมาแต่ละเมตรแต่ละหลาเนี่ยใช้ความอุตสาหะใช้ความพยายามใช้ความรัก ในการทอเยอะมากเลยเนี่ยแต่งานดีไซน์วันนี้เนี่ยที่พี่เห็นวันคือ มันไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงคนทอเลยอ่ะ
คือคนเห็นชุดนี้จะมีคนกรี๊ดอยู่2คน คนแรกคือคนทอผ้า แม่วงเดือนกรี๊ดแน่นอน หลังจากที่ไปอัดเทปที่บ้านนาว่ามาแล้วเนี่ยแม่วงเดือนดูเทปนี้อยู่แล้วก็ เห็นว่าลูกศิษย์ที่สอนเรื่องผ้าว่าความสำคัญการฟื้นฟูผ้ามายุค 30-40 ปีแล้วแบบทุกคนได้ผ้าไปคนละ 4-5 เมตรแต่ว่าการใช้งานเนี่ยนำมาใช้น้อยมากนะฮะแล้วก็อีกคนนี้ต้องกรี๊ดคือพ่อแม่เด็กจะใส่ชุดโป๊อย่างเงี้ยคงแบบว่าวันนี้เป็น เทปวันแม่ด้วยคงไม่อยากให้ลูกแต่งตัวโป๊อย่างนี้
โป๊ไม่ผิดค่ะ แต่เพียงแต่ว่าโป๊ของคุณเนี่ยมีรสนิยมหรือเปล่า การโป๊เนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่ มันเรียกถึง ความมีศิลปะ นั้นไม่ใช่อยู่ๆก็เปิดนู่นเปิดนี่โดยที่ไม่มี เหตุไม่มีผลอย่างเงี้ยคงเป็นไปไม่ได้ ไอ้มุมที่มันเป็นเลขาคณิตที่ตัดมุมขึ้นไปสูงขนาดนั้นน่ะคุณลองนึกดูไหมว่าเมื่อเวลาคนที่ซื้อไปใส่แล้วนำไปนุ่งแล้วต้องเดินอย่างเดียวยืนและห้ามนั่งเพราะถ้านั่งปั๊บเนี่ยไอ้ลายคัดที่มันเป็นเลขาคณิตที่มันมุมสูงขึ้นไปเนี่ยมันจะล่นขึ้นไปถึงไหน มันจะล่นขึ้นไปถึงไหนเคยนึกไหม เข้าใจคำนี้ไหมแบงบูม
แบบมิวไม่ต้องคุณลูกใส่คุณแม่ใส่เนี่ยมีข้อบกพร่องมากมายเนี่ยเก็บไว้ไม่มิดเลย <laughs> อายุเท่านี้ใส่ไม่ได้เด็ดขาดเลยเพราะว่ามันจะต้องเป็นคนหุ่นดีมากๆแล้วก็ไม่มีข้อบกพร่องของเนื้อส่วนใดเกินเลยถึงจะใส่ได้เท่านั้นมันค่อนข้างจะมีข้อจำกัดเหมือนกันค่ะในชุดนี้
และผู้ที่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดถูกใจคณะกรรมการมากที่สุดและได้คะแนนสูงสุดสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็คือ คุณจิวนั่นเองค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะค
น่ายิ้มไป เก่งมากเลย
ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดในแต่ละสัปดาห์จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทจากปูนอินทรีย์ครับ
และตอนนี้นะคะเราเหลือผู้เข้าแข่งขันอยู่บนเวทีนี้2ท่านเท่านั้นนะคะ ซึ่งผลจะเป็นอย่างไร ขอให้คณะกรรมการของเราเป็นผู้ตัดสินค่ะ ขอเชิญพี่มาค่ะ
วันนี้แบงบูมทำผลงาน ออกมาทำให้คณะกรรมการหลายๆคนมองเห็นถึง สิ่งที่นำมาใช้ในผลงานจากการทอผ้าของชาวบ้าน อย่างเรียกว่าด้วยหยาดเหงื่อแรงกายแล้วก็ด้วยจิตวิญญาณ แต่นำมาใช้ได้น้อยที่สุด จนทำให้ผลงานมีความรู้สึกว่าในสายตาของคณะกรรมการบอกว่า มันโป๊ไปหรือเปล่า ในขณะเดียวกันที่นี้นะ ในวันนี้นะคะ ก็ทำเสื้อผ้าเชิงพาณิชย์ก็จริง แต่มันเป็นมุมมองที่ต้องขอบอกว่ามันเชยไปไหม สำหรับการที่จะเป็น ดีไซเนอร์ต่อไปในอนาคตข้างหน้า นี่นะคะ จากผลการตัดสินของคณะกรรมการ เราเห็นแล้วค่ะว่า คุณผ่านเข้ารอบค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะน้องนี้นะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะคะ
จะเป็นลมแล้ววะ
ไม่อยากให้แม่เสียใจอยากให้แม่รู้ว่า แม่เลี้ยงลูกมาคนเดียว ไม่มีพ่อ แล้วก็ลูกก็ เป็นเพศที่3อยากจะทำอะไรสักอย่างที่ ให้แม่ภูมิใจอ่ะเพราะว่า แม่เหนื่อยมากรู้ ก็เลยตั้งความหวังไว้สูงว่าเอ้ยจะต้องเข้าไปรอบลึกๆนะ วันนี้ก็ออกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร ขอขอบคุณ กระทรวงวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมบริษัทอสมทจำกัดมหาชนบริษัท TOT จำกัดมหาชน การประปานครหลวงบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
Just look at me.
สวัสดีครับ วันนี้ตอนนี้นะฮะก็อยู่ที่เชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และโจทย์สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็คือผ้าไทยภูเขากับการออกแบบชุดทีนเอจหญิง
ทอฟ้าผ้าไทยสัปดาห์ที่ 3 เหลือผู้เข้าแข่งขัน 8 คน พร้อมภารกิจออกแบบชุดทีนเอจหญิง ด้วยผ้าไทยภูเขา กับการแข่งขันที่จะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม
การดูหรือการมอง จากการดีไซน์ของคนอื่นเนี่ยเราไม่ว่ากันแต่ไม่ใช่หยิบชิ้นงานของเขามาทั้งหมดเสื้อผ้าอย่างนี้ดิฉันก็มีใส่อยู่ที่บ้าน
วันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมนี้ 21:45 น.ทาง Modern 9 TV